ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพรทิพย์จันทร์ส่องแสงหรือพี่เจี๊ยบค่ะ ซึ่งตอนนี้พี่เจี๊ยบได้ตั้งกลุ่มเรือนผ้ามัดย้อมดินค่ะ เป็นย้อมจากสีดินธรรมชาติอะค่ะมีผลิตภัณฑ์ย้อมผ้าจากดินธรรมชาติค่ะ มันเป็นดินในชุมชนนะคะ ซึ่งตอนนี้พี่สามารถทำสีดินได้ประมาณ ห้า เฉดสีค่ะ แล้วก็มีงานตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็คือย้อมจากสีเถาวัลย์ เขาเรียกว่าย่านอวดค่ะ ซึ่ง จะอยู่ในป่าลึกๆค่ะ ป่าดิบชื้นอะไรประมาณนี้ค่ะสำหรับงานนี้พี่ได้ทำ เป็นสติกเกอร์ค่ะ ติดบนเสื้อเป็นขนมห้าอย่างในเทศกาลเปตะ ของงานเดือนสิบนี้ค่ะค่ะมีขายเฉพาะในงานนี้อย่างเดียว อันนี้ค่ะมันจะมีขนมห้าอย่างก็มีขนมขนม มีขนมพองขนมลาน ขนมบ้าขนมนีซัม อันนี้ขนมไข่ปลาค่ะ ตัวนี้ก็เป็นตัวแทนของบรรพบุรุษของเรา <laughs> เป็นตัวเปตะ ตั้งแต่วันที่ แปด ถึง ยี่สิบสอง เดือนนี้อย่าพลาดนะคะ งานเปตะเฟสติวัล ที่ที่ตลาดยิบค่ะ ได้ไหม <laughs>